เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:05 น.ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจเดินทางลุยศึกเนชั่นลีก 2021 ที่อิตาลีประเดิมดวลญี่ปุ่น 25 พฤษภาคมนี้แล้วหลังทุกคนตรวจโควิด -19 เรียบร้อย 11:17 น.สุดารัตน์ห่วงครม.จะกู้เพิ่ม7แสนล้านหลัง1ล้านล้านแรกแก้โควิดไม่กระเตื้องจี้แจง3ข้อกังวลสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชน 11:30 น.ผู้ว่าโคราชยืนยันผู้กำกับสภ.ปากธงชัยติดเชื้อโควิด -19 จริงจากการปฏิบัติหน้าที่ขณะยอดผู้ป่วยรายวันพุ่ง 21 ราย ล่าสุด 11:44 น.ศรีสุวรรณร้องกกต.สอบเลือกตั้งอบจ.นนทบุรีอ้างมีหลักฐานผู้สมัครทำผิดกฎหมาย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup